สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะพี่น้อง กล้องกะสิอันนั้นโพดนะคะ ตอนนี้แลงๆ ประมาณ 5 โมง 6 โมง อยากกินบักส้ม กินบักส้มบักแสว เบิ่งพี่น้อง งามคัก ยั่ว มันก็จะมีลูกอยู่พี่น้อง มีลูกปะนะ อยากจะกินซะแล้ว ต้องเอาเปลือกออกก่อน เพราะเปลือกมันเหนียวเนาะ เรื่องบักส้มบักแสวนี่มาโลด ชอบ ประทับใจ ส้มเผ็ดนัว ตำใส่นะคือสิแซ่บพี่น้อง เบิ่ง อันนี้แม่เพิ่นเอามาฝากนะคะ พี่อ้อม พี่อ้อมแล้วก็ยายลาวเอามาฝาก แล้วว่าเอมอรอยากจั่งใดบุ เพราะว่าอยู่เฮือนเพิ่น เพิ่นสิปลูกเนาะ อันตอนๆ บ้านปลาแดกเด้อพี่น้อง หอมแดง มันยั่ว ส่ำนี้กำลังพอดีพี่น้อง ส่ำแบบว่าส่ำเอาในออก กำลังพอดี กับฝานพร้อมนะคะ ฝานไปด้วยกินไปด้วย ปกติแล้วมันสิมีต้นบักตะลินปิงนี่พี่น้องอยู่บ้านพัก แต่ส้มอัศจรรย์ ต้นตะลินปิงแหม ส้มคักส้มแน่ ส้มโพด รุ่นชนิดว่าแบบว่า อันนั้นบ่ซื่นจั่งซี้ มากินได้เลย มีดมันก็เข้าเข้า มีดมันก็เข้า โพด ไม่มีการหั่นค่ะ อันนี้คือได้มาแต่แช่ตู้เย็น ไม่ได้กรอบ กัดแล้วแตกป๊อแปะ แจ่ว ใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลาแดก คนบัดนี้ใส่หอม ใส่หยัง กินได้ยั่วๆ รู้สึกว่าเป็นวินๆ ไหมพี่น้อง วิน วินสองมื้อ อันตามือบ่ได้ประมาณนี้ อันหั่นหอมหัวแดง จับตา ขอแบบยั่วๆ คำสุดท้าย ยั่วๆ คำสุดท้ายเลยค่ะ คำใหญ่ๆ หอมแดงเยอะๆ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่ติดตามรับชม เอาเป็นว่า อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์กัน จะได้คุยกันนะครับพี่น้องขา ขออนุญาตไปกินอีกแล้วกัน อีกจักหน่อย แต่ว่าตอนนี้แสบตาแฮงนะคะ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีจ้า